ฮัลโหลก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง YSM Thailand นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กับเครื่องเวฟ125ที่แบบหน้าตาแปลกๆนะครับ มีรอยเชื่อมนะครับ ว่าเครื่องนี้นะครับทำมาจากที่อื่นนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ขอพูดถึงนะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับรถเพื่อนๆที่เจออาการก็คือแบบ เวลาติดเครื่องนะครับ เวลาเราเร่งหรือแค่ติดเครื่องนะครับ คันสตาร์ทนะครับ มันขยับเองนะครับ ก็คือมันจะหมุนนี่ไปเองเลยนะครับ มันจะบิดหมุนนะครับ ซึ่งผมจะมาพูดถึงสาเหตุนะครับ สาเหตุ และต้นเหตุนะครับ และวิธีการแก้นะครับ เพราะว่าที่ผมทำคลิปนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับ มันครบจดเลยนะครับ ก็คือมันเคยแต่คันนี้ผมแก้แล้วนะครับเห็นไหมครับ มันไม่ตามแล้วครับ แค่หมุนนะครับ ปกติแค่หมุนตัวเนี้ย หมุนแกนตัวเนี้ยหรือแกนสเตอร์ แกนสตาร์ทนะครับ มันจะหมุนตามเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่พังอย่างอันเดียวนะครับ มันเป็นแบบกับทุกอย่างเลยนะครับ สาหัสมาก ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูเครื่องก็รู้นะครับว่ารอยร้าวอะไรต่างๆครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงเครื่องนี้นะครับ แต่ผมจะมาพูดถึงสาเหตุนะครับ สาเหตุเกือบทุกอย่างนะครับ ก็คือแบบเท่าที่ผมเจอนะครับ ว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็วันนี้สิ่งแรกเลยนะครับที่เจอ ถ้าในรถเดิมๆนะครับรถเดิมรถซิ่งนะครับที่เจอส่วนมากถ้ารถเดิม ลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวนี้มันแตกเนี่ยลูกปืนแกนตัวนี้มันแตกเมื่อไรที่มันแตกนะครับ มันแตกแกนเนี่ยมันขยับมันไปประกบกับเฟืองเนี่ยอันนี้มันเป็นแกนของรุ่นอื่นครับ แต่เอาให้ชมเฉยๆนะครับ ก็คือเนี่ยตัวเนี้ยที่จริงมันจะไปอยู่นะครับ มันจะไปติดกับแกนตัวเนี้ยเฟืองนะครับ เฟืองสตาร์ทกับเฟืองเกียร์นะครับ เฟืองแกนสเตอร์เนี่ยที่จริงมันจะอยู่แบบพอๆกันแบบพอประมาณ แต่เวลาที่มันแตกมันจะไปประกบกัน มันทำให้ตัวนี้หมุนไปด้วยนะครับ มันเป็นหมุนไปด้วยนะครับ ในรถเดิมเจอหลักๆเลย ลูกปืนแตกนะครับ ในรถซิ่งนะครับ ลูกปืนแตกก็เจอแกนตัวเนี้ยเห็นไหมครับ แกนตัวเนี้ยขาดเนี่ยนี่อันนี้ก็เป็นของรุ่นอื่นนะครับ แต่ก็อย่าไปสนครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่ลูกปืนอยู่เนี่ยแกนเนี่ยเวลาที่มันขาดปุ๊บมันขาดมันก็ขยับไปขบกับเฟืองตัวนี้เช่นเคยนะครับ2ครับ3 เนี่ยแข็งหลวม แตก มันก็ขยับได้นะครับ มันก็ไป ประกบกับฝั่งนี้เช่นกันนะครับ 4เนี่ย เฟืองตัวเนี้ยมันล็อกอยู่นะครับอย่างตัวเนี้ยตัวนี้มันเก่าแล้วมันสนิมขึ้นเนี่ย อันที่จริงมันต้องมีฟรีนะครับ เนี่ยแสดงว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับมันจะมีฟรีนะครับมันฟรีครับมันหมุนได้ เนี่ยมันฟรีปกติเวลาเครื่องหมุนนะครับ เกียร์หมุนครับแกนสเตอร์มันหมุนตัวนี้มันก็หมุนครับ นะครับเวลาเครื่องหมุนตัวนี้มันก็จะหมุนนะครับหมุนฟรีแบบเนี้ยแกนสเตอร์จะไม่หมุนตามนะครับแต่เวลาที่มันติดกันนะครับ อาจจะแบบมันก็หลากหลายสาเหตุนะครับอาจจะติด นะครับมันก็มีติดนะครับเคยเจอคันนี้ <laughs> มันก็ติดนะครับก็คือแบบหมุนตัวเนี้ยมันไม่ฟรี แกนตัวเนี้ยมันตามได้นะครับ ซึ่งคันนี้ เจอนะครับ เนี่ยตัวนี้ผมก็เปลี่ยนแล้ว แกนเนี่ย แกนสเตอร์ขาด ลูกปืนแตก นะครับแทงแล้ว เฟืองตัวเนี้ย ติดนะครับแต่ผมก็แก้ให้แล้วนะครับแต่เครื่องแบบโหสะอาดมากครับ แต่ก็อย่าไปพูดถึงเขานะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสาเหตุนะครับเนี่ย ส่วนมากก็เจอประมาณเนี้ย ลูกปืนแตกแข้งแตกแกนขาด ฝั่งตัวนี้ติดนะครับหลักๆเลยทุกรุ่นเลยนะครับที่เจอนะครับแต่ส่วนมากที่ถ้าแกนตัวนี้ขาดนะจะเป็น ตระกูล115แล้วก็เว็บ100 110i นะครับ110ทำไมมันถึงขาดเพราะว่าดูนะครับ แกนมันเล็ก มันเล็ก นะครับถ้าเทียบกับรุ่นอื่นตัวนี้มันจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ แต่ต้นเหตุนะครับต้นเหตุ ถ้าในรถเดิมก็ มันก็ตามอายุการใช้งานนะครับเพราะว่าลูกปืนนานๆมันก็แตกปกตินะครับแต่ในรถซิ่งที่เจอบ่อยแกนตัวนี้ขาด ก็คือในรถซิ่งหลักๆเลย ต้นเหตุเลย ที่มันแตกง่ายแตกบ่อยขาด เป็นเพราะตอนที่เราสตาร์ทเวลาลูกตัวมันดีดขานะครับ ก็คือเราปล่อยให้มันดีดนะครับเห็นนะครับเวลาที่มันดีดมันจากอะไรนะครับมันดีดจากเนี่ย ลูกสูบมันดีดแกนตัวเนี้ย ตอนที่มันจะไปดีดขาเราอ่ะมันไปดีดแข้งไปดีดตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย ไอเนี่ยมันดีดก่อนนะครับก่อนที่มันจะส่งกำลังมาที่แกนสเตอร์เนี่ยไม่ใช่แกนสเตอร์ แกนสตาร์ทตอนที่มันจะดีดขาเรามันไปดีดเครื่องก่อนนะครับซึ่ง นะครับแล้วที่มันดีดนะครับอะไรที่มันเล็กมันก็จะหักก่อนครับ ที่จริงเครื่องยนต์มันก็เสียหาย ได้หลายจุดนะครับ เวลาที่มันดีดขาของเรานะครับ ยังสตาร์ทมือจะเห็นนะครับ ถ้าเราไม่มีการแข้งแตกมันจะดีดปุ๊บแข้งจะแตกนะครับ มันจะไปดีดเฟืองนะครับ มันดีดเฟืองนะครับ ซึ่ง มันจะถีบเรานะครับ แกนตัวเนี้ยคันสตาร์ทตอนที่มันจะถีบเรานะมันไปถีบไปดีดเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ซึ่ง นะครับต้นเหตุหลักๆเลยนะครับตัวนี้ขาตัวนี้แตกเฟืองแตก เจอหลากหลายสาเหตุเลยนะครับ เกียร์แตกก็เคยเจอนะครับ เพราะว่ามันดีดแรงนะครับ ขาของเราเกือบหักเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงครับ ซึ่งถ้าจะแก้ที่ต้นเหตุก็คือแก้อย่าให้มันดีดนะครับ ถ้ารถหัวฉีดก็ส่วนตัวผมจะจูนแบบ ก็คือให้มันเดินเบาแบบเราไม่ต้องไปเปิดอากาศเยอะนะครับรถคาบูก็เช่นกันอย่าให้มันแบบต้องปรับให้อากาศเข้าเยอะนะครับก็ไฟอย่าแก่นะครับ ไฟต้องแบบไม่ต้องแก่นะครับ ต้องรอบเดินเบานะครับ ก็อ่อนๆลองสังเกตนะครับ ถ้าคนที่เคยเจอ คนที่เคยจูนนะครับ ดูกราฟเดิมๆของรถนะครับ เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ทุกรุ่นที่ผมเจอนะครับ ไม่ว่าคาบูหรือหัวฉีดนะครับ ไฟรอบเดินเบา ในช่วงแบบตอนติดเครื่องครับ ไฟจะอ่อนนะครับ ไฟจะอ่อนนะครับ เพราะว่าทำไมเขาถึง ไม่ให้แก่นะครับ เพราะกัน มันดีดนี่แหละนะครับ ไฟอ่อนนะครับ ส่วนมากจะสังเกตนะครับ ไม่ว่ารถคาบูหรือหัวฉีดนะครับ มันจะไปแก้เนี่ย ไฟจะแก่ในรอบ กลางๆนะครับ ท้ายก็จะโหลดนะครับ แต่รถรอบต้นจะอ่อนเลยนะครับ เพราะว่า ต้น นะครับ ถ้าที่ผมจูนนะครับ ที่ผมทำผมก็แค่เน้นให้มันแบบ ให้มันติดเครื่องได้นะครับ ให้มันเดินเบาได้แค่นั้นนะครับ อย่าให้มันไปแรงนะครับ ตอนติด ตอนสตาร์ทนะครับ ช่วงนั้นอ่ะ เพราะว่ามันจะดีดเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็อากาศอย่าไปเปิดเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาที่อากาศตอนเดินเบามันเปิดเยอะ มันทำให้กำลังอัดมันเยอะ มันก็จะทำให้ดีดขาครับ ก็ลองสังเกตง่ายๆนะครับ ลองเพื่อนๆแบบถ้ารถคาบูนะครับ ถ้าลูกตัวๆนะครับ บิดคันเร่งให้สุด แล้วก็ลองสตาร์ทดูว่ามันถีบขาเราไหมครับ แค่นั้นเองนะครับหลักๆเลย ก็คือเราแก้อย่าให้มันดีดนะครับ หรือ ตอนที่ จะสตาร์ทนะครับ ถ้าเป็นคลัตช์มือนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์แล้วก็เข็นถอยหลังก่อนนะครับ เข็นให้ลูกสูบอยู่ตำแหน่งที่นะครับ ไม่ใช่ตำแหน่งอัดนะครับ ตำแหน่งที่ลูกสูบอยู่ล่างนะครับ มันก็จะทำให้แบบเราสตาร์ทเบาลงนะครับ เราใส่เกียร์เข็นถอยหลังแล้วก็ใส่เกียร์ว่างแล้วก็สตาร์ทนะครับ ให้มันแบบ ไม่ให้มันแข็งครับเวลาที่มันแข็งมันสู้ขาเรานะครับ บางทีเราสตาร์ทไม่ติด มันก็จะ back นะครับ back แบบ มันก็จะ ดีดขาเรานะครับ ขาหักได้นะครับขาหักแกนหักก็เจอบ่อยนะครับ คันสตาร์ทหัก แคร้งแตกมันไม่ใช่แค่คันสตาร์ทกับขาเราหักนะครับเครื่องยนต์ก็เสียหายนะครับ ก็วิธีการแก้ก็แค่นั้นเองหลักๆเลยอย่าให้มันดีดขานะครับ ต้นเหตุนะครับต้นเหตุแล้วก็ส่วนที่เสียหายก็วิธีการซ่อมก็ซ่อมตามปกตินะครับ แกนหักก็เปลี่ยนแกนใหม่นะครับ แกนสเตอร์นะครับ ก็เบิกใหม่นะครับ ลูกปืนก็แท้นะครับ ถ้าแข็งแตกก็ ถ้าเชื่อมได้ก็เชื่อมนะครับ ถ้าเชื่อมไม่ได้ก็เบิกใหม่แค่นั้นเองหลักๆเลยมันก็เหมือนซ่อมรถเดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ